นี่แหละเหตุผลทำไมสำหรับเขาซื้อพวกหัวชาร์จหัวอะไรมาต่อก็คือเป็นเพราะเหตุผลนี้แหละถ้าเราชาร์จ โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBreeZe หรือว่า Beat นั่นเองนะผมก็วันนี้นะไม่มีอะไรมากก็วันนี้โดนกักตัวกันนะก็คือเราไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำคลิปกันดีกว่าว่าวันนี้จะมี ทริคดีๆอะไรมาบอกกันนะผมก็วันนี้นะก็คือผมอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วก็คือวันนี้เราจะ มาบอกวิธีทำไมเขา ไม่ให้ชาร์จแบตในรถทำไมเขาไม่นิยมชาร์จแบตในรถกันเอางี้ดีกว่าทำไมเขาไม่ชาร์จแบตในรถยนต์กันนะก็คือ เดี๋ยวผมบอกวิธีวันนี้แหละทำไมเขาซื้อหัวชาร์จแล้วก็มาต่ออีกรอบหนึ่งเพราะอะไรนะผมก็เดี๋ยวมาผมจะมาวินิจฉัยวันนี้แหละว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมเขาไม่ชาร์จแบตในรถโดยตรงนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคผมก็ตัวนี้ผมซื้อมาเรียบร้อยนะเป็นแบรนด์โฮโคนะตัวนี้ เป็นไฟอยู่ที่2แอมป์นะตัวนี้เป็น USB 2 รูไฟอยู่ที่2แอมป์นะตรงนี้เป็นแบรนด์โฮโคนะเขาไม่ได้จ่ายนะผมโอเค ก็นั่นแหละทำไมเขาไม่เสียบแบบโดยตรงตรงเนี้ยเสียบ USB แล้วก็เสียบเข้าโทรศัพท์เลยเพราะอะไรเดี๋ยวผมมาบอกกันนะก็คือ มันมีเหตุผลเล็กๆน้อยๆก็คือถ้าเราชาร์จแบตโดยตรงเนี้ยเสียบเข้าเงี้ยมันจะทำให้แบบเราชาร์จแบตได้ช้าแล้วก็ กระแสมันจะสวิง ขึ้นลงอ่ะสวิงมันจะสวิงไปสวิงมามันจะไม่เต็มเร็วนะก็คือนั่นแหละเราต้องซื้อตัวนี้มาเพราะว่ามันจะทำให้แบตเรามัน แรงแล้วก็นิ่งกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองเสียบแล้วก็เดี๋ยวมาวัดกระแสกันตัววัดกระแสผมมีเป็นตัวนี้นะเป็นตัววัด แอมป์แล้วตัวนี้เป็นวัดแอมป์นะผม โอเคเดี๋ยวมาลองกันว่าไฟมันจะน้อยกว่าที่เสียบหัวจริงๆหรือเปล่าทำไมเขา ซื้อหัวชาร์จมานะทำไมเขาไม่ชาร์จแบบโดยตรงกันนะผม โอเคเดี๋ยวผมลองเสียบเลยแล้วกันอันนี้ผมเสียบเข้าไป ชึบโอเค เห็นไหม เห็นอยู่นะผมเห็นปะตอนนี้มันอยู่ที่ 00 A แอมป์นะผมก็คือ 00A นั่นเองนะผมเดี๋ยวผมจะทำการเสียบ สายชาร์จเส้นนี้นะผมแล้วก็ เสียบสายชาร์จเส้นนี้แล้วก็เข้าโทรศัพท์ตัวที่ผมถืออยู่นี่นะเดี๋ยวมาดูกันว่ากระแสมันจะ แรงขนาดไหนนะสลับเสียบเข้าโดยตรงรถยนต์แบบไม่ผ่านอะแดปเตอร์อะไรเลยนะเสียบเข้าโดยตรงเลย ไอ้ตัวนี้เป็นตัววัดไฟเฉยนะมันไม่ได้เพิ่มอะไรให้เรานะผมโอเคเดี๋ยวเส้นนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมเสียบเข้าก้นโทรศัพท์ผมนะโอเคเดี๋ยวลองเสียบก่อน ฟึบ เรียบร้อยเสียบแล้วนะก็โอเคผมเดี๋ยวมาดูไฟกันนะนี่นะอันนี้เสียบโดยตรงเข้าโทรศัพท์เลยนะก็เดี๋ยวมาดูไฟกันผมเสียบโดยตรงเข้าโทรศัพท์ไม่ได้ผ่านอะแดปเตอร์ไม่ได้ผ่านอะไรอะ ไฟมันอยู่ที่ประมาณ 0.43 ประมาณนี้นะ 0.43 ประมาณนี้นะไฟมันถือว่ามันไม่เร็วนะ 0.43 ก็คือมันจะสวิงเห็นปะมันจะสวิง 0.0 0.2 0.1 อะไรประมาณนี้มันจะสวิงอยู่เงี้ยถ้าเราชาร์จแบบโดยตรงกับ โทรศัพท์ชาร์จโดยตรงกับตัวเครื่องรถนะมันจะเป็นประมาณนี้แหละนะผมเดี๋ยวมาลองเสียบกับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะเป็นแบรนด์โฮโคนะตัวนี้ผมซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวมาลอง test กันดูไฟ2แอมป์นะตัวนี้เดี๋ยวมาลอง test ดูกันว่า มันจะได้กระแสเท่าไหร่นะถ้าเสียบผ่านอะแดปเตอร์ตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวมาลองเสียบกันเลย โอเคผมอันนี้ผมจะเสียบเข้าแล้วนะ ตอนนี้เสียบเข้าโทรศัพท์ไปเรียบร้อยแล้วก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไป ตัวนี้มันจะมีไฟบอกด้วยนะผม ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้จะบอกว่า ไฟ 5 โวลต์แล้วก็สลับเป็น 13 โวลต์ 5 โวลต์ 13 โวลต์อะไรเงี้ยนะผม โอเค มันจะบอกไฟแบตเรานะผม โอเค ก็เดี๋ยวมาลองเสียบแล้วก็เดี๋ยวมาวัดไฟกันดูว่าไฟตัวนี้มันจะแรงจริงหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาลองเสียบกันเลย ผมเสียบปุ๊บเข้าไป โอเค ผมได้เสียบเข้าไปแล้วนะ มาดูไฟกันนะ ไฟอยู่ที่ 1.1 1.1 นะครับผม 1.14 1.1 นะ ผมก็วิ่งอยู่ประมาณนี้นะ ไฟในรถก็ถ้าเราเสียบอะแดปเตอร์มันจะทำให้เราชาร์จได้เร็วขึ้น เท่าตัวเลยก็ว่าได้นะสำหรับตัวนี้นะ ก็นี่แหละ เหตุผลทำไมสำหรับเขาซื้อพวกหัวชาร์จ หัวอะไรมาต่อก็คือ เป็นเพราะเหตุผลนี้แหละถ้าเราชาร์จโดยตรงกับรถอ่ะ มันจะทำให้เราชาร์จได้ช้ามาก ช้าถึงช้าที่สุดนะผมก็นี่แหละเหตุผลนี่แหละนะผมก็โอเคไขปัญหาก็เรียบร้อยแล้วเนาะทำไมเขาซื้อหัวชาร์จมาเสียบไว้ในรถ แล้วก็ทำไมเขาไม่ชาร์จในรถนะผมก็โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้ผมเจอกันใหม่คลิปหน้า